สวัสดีค่ะ พ้อกับไร่สุขสวัสดิ์ของเฮาอีกคือเก่านะคะ มื้อนี้พ้อกันบ่ายๆ วันที่ 2 พฤษภาคม 2564 นะคะ มื้อนี้ก็จะพามาเบิ่งไผ่ที่เฮาเพิ่งปลูกไปได้สองสามมื้อนะคะ ปลูกไผ่โซนนี่ปลูกเมื่อวันที่ 30 เมษาที่ผ่านมานี่นะคะ มื้อนี้ก็วันที่ 2 นะคะ ก็ปลูกได้ 3 มื้อนี่นะคะ พอปลูกแล้วก็พอดีโทมฝนพอดีนะคะ ฝนตกใส่ ก็เลยบ่ได้หดน้ำ ต้นไม้ก็จะสดชื่นดีแบบนี้แหละค่ะ ก็คือว่าถ้าสภาพแบบนี้ก็คือว่าหายห่วงได้นะคะ แบบนี้ ใบสดชื่นเขียวแบบนี้ก็คือ 80 90 ประมาณเกือบ 100% แล้วนะคะ ก็คือสบายใจได้นะคะ ต้นไผ่พวกนี้เป็นต้นไผ่ที่เฮาคัดออกนะคะ บ่ได้ส่งให้ลูกค้านะคะ เพราะว่าลักษณะลำลักษณะตอเขาสิบ่สวยนะคะ นี่ค่ะ เป็นตอสั้นๆ อุ้ย เป็นตอสั้นๆ บ่สวยนะคะ ตอแม่งๆ แต่ว่าข้างล่างเขา ตาเขาก็ดีอยู่นะคะ ตาดี แล้วก็กิ่งก้านใบก็โอเคนะคะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ เพราะว่าเจ้าของสวนก็สิบ่ค่อยได้ปลูกอันงามคือหมู่ดอกค่ะ ก็จะเอาอันเหลือเลือกจากส่งไปให้ลูกค้านะคะ มาปลูกนะคะ ถ้าจั่งใดก็ เฮาก็เคยปลูกเนาะ เฮาก็เอาอันจั่งซี้มาปลูกก็บ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่าก็ติดคือกันเนาะค่ะเนาะ อันงามๆ ก็ส่งไปให้ลูกค้าปลูกนะคะ แล้วสิพามาเบิ่งหลุมนะคะ หลุมที่เฮาปลูกกะ ถ้าหน้าฝนแบบนี้ก็เฮ็ดเป็นหลุมตรงลงหน่อยๆ นะคะ บ่เฮ็ดหลุมใหญ่คือปลูกหน้าแล้งเนาะค่ะเนาะ หลุมตรงลงน้อยๆ พอให้น้ำขังนะคะ หรือว่าถ้าเฮาปลูกใหม่ๆ ก็ปลูก เฮ็ดดินให้เสมอ เสมอกับพื้นดินเก่าก็ได้นะคะ พอเฮาหดน้ำ ดินก็จะยุบลงนิดนึง หรือว่าเฮ็ดให้มันหลุบลงนิดนึงนะคะ ถ้าฝนทิ้งช่วงเฮาก็หดน้ำ น้ำก็จะขังได้นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเฮาบ่ให้น้ำขังหลาย เพราะว่าถ้าพืชปลูกใหม่ๆ แบบนี้รากเขายังบ่แข็งแรงนะคะ ถ้าน้ำท่วมโดนๆ รากเขาก็จะเสีย ก็จะตายได้นะคะ เอาแบบพอประมาณนะคะ หลุมนิดหน่อยนะคะ ขังน้ำนิดนึงให้น้ำระบายได้ หรือว่าซึมลงแป๊บหนึ่งนะคะ ขังได้แป๊บหนึ่งแล้วก็ซึมลงก็จะดีนะคะ อย่าให้น้ำขังนะคะ เวลาปลูกใหม่ๆ นะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็คือกันค่ะ อันนี้ปลูก 2 คูณ 2 นะคะ เพราะว่าโซนนี้ของเฮาพื้นที่ก็บ่หลายนะคะ ประมาณงานเศษๆนะคะ ปลูกได้ 100 กว่าต้นนะคะ เพราะว่าเฮาก็มีพื้นที่ว่าง เฮาก็ขยายไปนำแหน่ ขายไปนำแหน่ ขยายพื้นที่ปลูกไปนำนะคะ เพราะว่าไผ่ชนิดนี้ก็เป็นที่นิยมนะคะ น่าจะเป็นที่นิยมอีกโดนนะคะท่านผู้ชม เป็นไผ่ที่คิดว่าน่าสนใจนะคะ เฮาก็ปลูกเพิ่มนะคะ ปลูกเพิ่มอีกหลังจากที่เฮามีไผ่ทับทิมแล้ว ลายเสือแล้วนะคะ แล้วเฮาก็มีอยู่ประมาณ 4 ไร่นะคะ ก็หม่องใดว่างก็ค่อยๆปลูก ค่อยๆยับไปค่ะท่านผู้ชม เฮ็ดหลายก็ดูแลบ่ถึงค่ะ ค่อยๆเฮ็ดไปนะคะ นี่ค่ะ ถ้าลักษณะใบแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ มันจะมีใบซุมหนึ่งที่เฮาต้องดูแลเป็นพิเศษ เดี๋ยวจะพาย่างเบิ่งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็บ่ค่อยสวยนะคะ บ่ค่อยสวย เพราะว่าอันนี้เป็นต้นที่เราคัดออกนะคะ ก็ปลูกได้คือกันค่ะ ก็อยู่ที่การบำรุงดูแลรักษา แล้วก็อยู่ที่ตาหน่อข้างล่างนะคะ เป็นที่สำคัญนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นแค่ต้นหุ่นซื่อๆนะคะ ต้นหุ่นซื่อๆ พอมันมีหน่อขึ้นมา มีลำขึ้นมา เฮาก็ตัดทิ้งคือเก่านะคะ นี่ค่ะ ถ้าเป็นใบที่ยังบ่สดที่เหี่ยวๆแบบนี้ เฮาก็ยังบ่ต้องตกใจนะคะ ก็ดูแลต่อไปนะคะ เพราะว่าเวลาเฮาขนย้ายมาปลูกแบบนี้อาจจะกระทบกระเทือน หรือว่าปลูกอาจจะไปกระทบกระเทือนเขานะคะ มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์สูญเสียแน่นะคะ เพราะว่าไผ่ฮวกหวานเป็นไผ่ที่บอบบางกว่าไผ่ขมนะคะ บอบบางกว่าไผ่ขม ปลูกยากกว่าไผ่ขมนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าปลูกติดแล้วก็สบายใจได้นะคะ อันนี้เฮาบ่ได้ไถนะคะ บ่ได้ไถก็เพราะว่าดินก็ เฮาก็ขุดหลุมใหญ่ๆเอานะคะ บ่ต้องไถก็ได้ เพราะว่าพื้นที่มันก็เป็นพื้นที่ทางโน้นนะคะ อันนี้พื้นที่ทางโน้นแล้วก็ เรียบ เรียบบ่ต้องปรับหน้าดินอีหยังนะคะแล้วก็ เฮาตัดหญ้าลงเรื่อยๆค่ะมันก็จะมี อินทรีย์วัตถุนะคะอยู่หน้าดินอยู่แล้วนะคะเพราะว่าถ้าเฮาไถช่วงนี้ถ้าฝนตกแห้งๆมาน้ำก็จะไหล พัดธาตุอาหารนี้เบิดกะ บ่ไถอะค่ะ ขุดหลุมสีใหญ่ๆแน่นะคะก็ปลูกได้เลย อันนี้คุณบอยเพิ่นกำลัง เอามูลไก่มากองไว้นะคะ เตรียมไว้ถ้าไผ่เฮาติดประมาณ10กว่ามื้อ20มื้อนะคะถ้า เพิ่นค่อนข้างแข็งแรงแล้วเฮาก็ จะใส่นะคะใส่มูลไก่นิดหน่อยนะคะ ใส่นิดหน่อยพรวนดินนิดหน่อยนะคะ เป็นการกำจัดหญ้าต้นน้อยๆรอบ ต้นพร้อมนะคะถ้ามีฟางก็ เอามาคลุมได้นะคะท่านผู้ชมเอามาคลุมได้เพราะว่าฟางก็ ถ้าเปื่อยสลายลงไปก็จะเป็น ปุ๋ยเป็นอินทรีย์วัตถุหรือว่า อาจจะซอยให้ต้นไม้เฮา ชุ่มชื้นนะคะเวลาฝนทิ้งช่วงค่ะ อันนี้ก็พามาเบิ่งนะคะ เพราะว่า สวนเฮาก็ ขายนำปลูกนำค่ะบ่แม่น ว่าขายซื่อๆนะคะ พากันมาถ่ายให้เบิ่งพร้อมนะคะ เพราะว่า นอกจากโซนนี้ก็จะมีโซนหน้านะคะที่เฮาขยายเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะคะพาไปเบิ่งเรื่อยๆอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะคะถ้าจังใดก็ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ไร่สุขสวัสดิ์ของเฮานำในเด้อค่ะขอบคุณหลายๆที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ